พามาครับ เอาครับ อสลัก คืน คืนมาตรงนี้ทีละดนโอ้โห ลูกไฟสามต่อศูนย์ครับโอ้โหยิงสวยจริงๆ
จังหวะบอลออกจากเท้านี่รู้เลยครับว่าจะไปเข้าตำแหน่งไหนของประตูครับแทบจะหมดหวังแล้วนะครับสำหรับนครราชสีมา บอลของสุภชัยใจเด็ดนะครับ เปิดต่อให้ศศลักษณ์ เปิดย้อนกลับมาเนี่ยนึกว่าไม่มีใครแล้วนะครับธีรดลวิ่งเข้ามาใส่จังหวะเดียวเลยครับ เห็นอีกทีนี้บอลก็วาบหายเข้าไปในประตูแล้วครับพิสารดอกไม้แก้วหมดสิทธิ์รับครับ
ยอดเยี่ยมจริงๆครับโอ้โหลูกยิงลูกนี้